โอ้ย กูเบื่อเด้
สิเช็ดยี่บ่เกิบนี่
เช็ดเกิบ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้
มึงสิมามาดใหญ่ทาใหญ่อยู่นี่บักซอทอใหญ่ ตีเขากำหยังวะ โอ้ สวยเลย
เป็นหยังคือต้องให้บอกให้หยังสักอย่างเลยเกิบก็คือบ่ซักบ่หยังพ่อเม็ดคือบ่ให้เฮ็ดให้ข่อยนี่
แล้วมันเกิบผู้ใดล่ะ
ก็เกิบข่อยนั่นล่ะ
อ้าวเกิบเจ้าจะมาขอยังยากนำสิไปไสแต่เช้านี่แต่งโตมานี่สิไปไสแต่เช้าง่วงนะกล้วยเอาออกคอกหรือยัง ฮะบักเฒ่า
อุ้ยเจ้าเอิ้นข่อยนี่เจ้าเอิ้นข่อยในนี่มันบ่ถูก
มันบ่ถึงจังไหนบักขี้เรามาฆ่า แนวใดอีกเอา
ข่อยได้รับตำแหน่งใหม่แล้ว เจ้าก็เออ
ตำแหน่งสอทอ
เออ
เอิ้นเฒ่าก็บ่ได้
เจ้าสิไปเอิ้นเฒ่าจะได้ ข่อยสอทอแล้วข่อยเป็นสอทอเออ
โอ้ท่านสอทอ
เช็ดเกิบให้แน่เช็ดเกิบให้แน่
เช็ดเกิบ กูสิเช็ดเกิบจังไหนกูบ่ได้ใส่นะมึงมึงแต่กูเช็ดเกิบให้มึงจังไหน
นี่เว้าเว้า คุยกับเว้ากับสอทอเว้ากับท่านสอทอเว้าดีๆ
ท่านสอทอ เมียก็ต้องเช็ดเกิบให้พร้อม
เออ เช็ดเกิบให้แล้วเนาะ
โอ้ ควายน่ะเอาออกคอกหรือยัง มึงสิไปประชุมมึงต้องเอาควายออกคอกก่อน
ข่อยก็ออกมาจากแต่เช้าเลยละเจ้าก็อย่าเว้าดังหลาย ไทบ้านเขาสิได้ยิน
บอกได้อีหยัง แล้วมันเป็นอีหยังล่ะก็เคยว่าจังสิมันเป็นอีหยัง
โอ้ย เจ้าให้เกียรติสอทอนี่
โอ้ยบักสอทอไง
อู้ บ่ฮู้เรื่องเลยเจ้านี่
โอ้ยกูเบื่อเด้
สิเช็ดยี่บ่เกิบนี่
เช็ดเกิบ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้
มึงสิมามาดใหญ่ทาใหญ่อยู่นี่บักซอทอใหญ่มึงเป็นไหนก็ย้อนกูนี่ล่ะพี่น้องกูนี่ล่ะกาให้มึงเป็นกูนี่หาเสียงให้มึงมึงยังเป็นได้รับตำแหน่งสองมือสามมือมึงจะมามันใหญ่ใส่เมียอยู่นี่นะ มึงเป็นย้อนไผ พี่น้องมึงมีภาษามคนอยู่ว่ามีแต่พี่น้องกูได้กาให้มึงมึงจะได้เป็นสอทอ ไม่
โอ้ย เอาเงินให้แน่สิไปเติมน้ำมันไปประชุม
ไปประชุม
เออ
เอา
ยี่สิบบาท
กะยี่สิบบาท เขากระเทศบาลเขาก็ให้กับเขาวให้กินอยู่ตัวประชุมแล้วจะเอาไปหยังหลายแท้
หยอดแต่น้ำมันซื่อๆดิ
เออ จะไปหยอดอีหยังอีกเขาเว้นเขาก็เฮ็ดให้กินประชุมแล้วเขาก็เฮ็ดแนวกินให้กิน มึงจะไปซื้ออีหยัง
โอ้
หืไปสิไปก็ฟ้าวไปยังโมโหเรื่องเกิดบ้านแล้วนะไป
โผโพด